เช้านี้เป็นอีกหนึ่งเช้าค่ะ ที่โยมเพ็ญยังมีสัญญาณชีพอยู่นะคะ และมีโอกาสได้ดูแลในหนึ่งขององค์พระรัตนตรัย นั่นคือพระสงฆ์นะคะ และที่เห็นอยู่ขณะนี้เป็นพระสงฆ์หมู่ใหญ่ ซึ่งผ่านการบวชในโครงการบวชสร้างสุข คือบวชโดยไม่มีการจัดงานเลี้ยงรื่นเริง เป็นการปลงผมและเข้าโบสถ์เลยนะคะ และหนึ่งในพระสงฆ์หมู่ใหญ่นี้ก็เป็นพระสงฆ์ที่โยมเพ็ญได้เป็นเจ้าภาพบวชด้วยหนึ่งองค์นะคะ นำภาพบรรยากาศของการใส่บาตรพระสงฆ์ยามเช้านะคะ ในวันนี้มาให้ทุกท่านได้เห็น และได้น้อมจิตน้อมใจร่วมอนุโมทนาสำหรับท่านที่มีจิตใจนะคะ ที่น้อมเข้าสู่พระรัตนตรัย และท่านที่ไม่มีโอกาสได้ใส่บาตร จะด้วยเหตุผลอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ การน้อมจิตน้อมใจมาร่วมอนุโมทนา หนึ่งในสิ่งแรกที่เราจะได้รับจากตัวเราเองชัดเจนมากนั่นคือการลดละการมีตัวตนของเราหรือลดละมานะทิฏฐิในตัวของเรา สาธุค่ะ